มาถึงทุกวันนี้โลกทั้งโลก มนุษย์ทั้งโลก คนทั้งโลก โดยเฉพาะอเมริกา ยุโรป แล้วก็ตะวันออก ตะวันออกกลาง ปั่นป่วนไปหมด วุ่นวายไปหมด เดือดร้อนกันหนักมาก บ้านเมืองพินาศฉิบหายกัน คนบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ลำบาก หนักหนาสาหัส เกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับยา เพราะมีบาดเจ็บ มีตาย ที่อยู่อาศัยก็ไม่มี ถึงมีที่อยู่อาศัยบ้าง ก็หวาดกลัวอยู่ตลอด อาหารก็อดอยากขาดแคลนมาก โดยเฉพาะตะวันออกกลางว่าอดอยากมากมาก ชีวิตคนชีวิตมนุษย์เราเลยไร้ค่ามาก ไร้ค่าจริงๆ ทั้งตะวันตกตะวันออก บาดเจ็บล้มตายกัน แล้วก็พม่า ประเทศพม่า เดือดร้อนหนักหนาสาหัสมาก เข่นฆ่ากัน ทำลายกัน เหมือนสัตว์ป่าเถื่อน สัตว์ป่าที่ดุร้าย ความจริงไม่ใช่ ความจริงดุร้ายกว่านั้นอีก เหมือนสัตว์ที่มันล่าเนื้อกันกินเป็นอาหาร เกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากสาเหตุอะไร เพราะอะไรจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็เพราะทรัพย์ไง เพราะผลประโยชน์ไง เพราะอำนาจไง แรกๆ ก็แย่งกัน ขวนขวายกระตือรือร้น หาทรัพย์บ้านนั่นเมืองนี่มาพอกพูน ต่างคนก็ต่างหา พวกไหนมีกำลังมากก็แสวงหากว้างไกลออกไป หรือว่าแข่งกัน แข่งยึดพื้นที่กัน แข่งแสวงหาผลประโยชน์อำนาจควบคุมพื้นที่ เพื่อได้ผลประโยชน์มาก เมื่อนานเข้านานเข้าอารมณ์ ราคะโทสะโมหะมันก็จะรุนแรงขึ้น รุนแรงขึ้น เมื่อรุนแรงขึ้นถึงระดับหนึ่งก็ทะเลาะกัน แก้ไขกันไม่ได้ ก็แก้กันมาตลอด มันแก้ไม่ได้ เพราะความโลภมันไม่หมดไป การแก้ไขนี่ความโลภมันไม่ลด ความโลภมันมีแต่ทวีคูณขึ้น การแก้ไขปัญหาทุกปัญหาหวังจะได้เปรียบคนอื่น หวังจะได้เปรียบแต่เปรียบ หวังจะได้เปรียบจากฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาทุกอย่างจึงไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น โลกทั้งโลกก็ปั่นป่วนวุ่นวายหมด ชีวิตคนไร้ค่ามากอย่างที่เห็น ถ้าเราสังเกตข่าวสารบ้านเมืองดูบ้าง เราก็จะเห็นมันน่าสลดหดหู่มาก ในภัยธรรมชาติ รุนแรงทั่วโลก บ้านนั่นบ้างเมืองนี่บ้าง สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมีแต่รุนแรงมาก นับแต่ความรุนแรงทวีคูณขึ้นไปเรื่อยตามลำดับ ในโรคร้ายอีก ในปัญหาส่วนตัวแต่ละคนแต่ละคนในโลก ซึ่งไม่มีใครแก้ได้ ไม่มีหลักไม่มีที่พึ่ง ทั้งๆ ที่เป็นประเทศมหาอำนาจ เป็นประเทศที่เจริญแล้ว แต่ก็ทะเลาะกัน เข่นฆ่ากัน เหมือนชีวิตไร้ความหมายมาก ทั้งๆ ที่เกิดมาก็ต้องไม่รู้จะตายวันไหน ขณะที่ยังไม่ตายก็ไม่รู้จะเป็นอะไรวันไหน ไม่รู้จะเจ็บ ไม่รู้จะป่วย ไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเภทภัยวันไหน เวลาไหน แต่ทุกคนก็หนีไม่พ้น ความเจ็บความป่วย อุบัติเหตุต่างๆ การทะเลาะเบาะแว้ง การเอาเปรียบกัน ในบ้านในเมืองต่างๆ การทำร้ายร่างกายกัน การฉ้อโกงทรัพย์กัน การสารพัดเลย ในเมืองไทยเรานี่แบบ หาความสงบสุขไม่มี <coughs> รุกรานไปหมด รุกรานไปหมด แม้กระทั่งราชวงศ์ก็ถูก <coughs> รุกรานย่ำยีมาก การที่คนไทยเรารุกรานย่ำยีสถาบันพระมหากษัตริย์นี่เป็นเรื่องที่เป็นสัญญาณบอกเหตุร้ายแรงมาก รุนแรงมาก คือว่าชีวิต จิตใจของคนเราทุกวันนี้ มันหนักไปในทางเห็นแก่ตัวอย่างเดียว มีแต่ความเห็นแก่ตัวอย่างเดียว ไม่เคารพกฎระเบียบอะไรทั้งสิ้น ต้องได้อย่างนั้น ไม่ได้อย่างนั้นไม่เอา ไม่ยอม <coughs> อย่างเดียว นี่คนในชาติในประเทศ ก็วุ่นวายไปหมด สารพัดเรื่องราวต่างๆ หาความสงบเป็นสุขไม่มี ในการบ้านการเมืองอีก หาคุณค่าไม่มีเลย ไม่มีให้เกียรติกันทั้งสิ้น เกียรติศักดิ์ศรีฉิบหายหมด หายไปหมด หายไปจากน้ำจิตน้ำใจคนไทยเราหมด <coughs> ในวงการพระเราอีก มีการทะเลาะเบาะแว้งกันทั่วบ้านทั่วเมือง ทั่วไปเลย ไม่ได้เว้นไม่ได้ว่าง ไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่ง ไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่ง สังคมชาวบ้านชาวเมืองเขา พวกอุบาสกอุบาสิกาเขาทำมาหากินประเภทหนึ่ง ใช้ชีวิตอีกด้านหนึ่ง ด้านทางโลก เขาใช้ราคะโทสะโมหะของเขาได้เต็มที่ แต่พวกนักบวชของเรา <coughs> มีกรอบมีระเบียบ เราใช้ชีวิตอย่างอยู่กับกรอบ อยู่กับระเบียบ อยู่กับพระธรรมพระวินัย การแสวงหาปัจจัยสี่หรือเอกลาภมาเลี้ยงชีวิต แค่อิ่มปากอิ่มท้อง มีนุ่งมีห่ม มีที่อยู่อาศัย มีที่พึ่งพาอาศัยบ้าง เกี่ยวกับยูกยาบ้าง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย แค่พอหล่อเลี้ยงชีวิตได้ หน้าที่ของพวกพระเรา ภิกษุเรา อาชีพของเราอยู่แค่นี้ หน้าที่ของเราอยู่นี่ อยู่แค่นี้ วินัย ระเบียบวินัย กฎหมายของเราควบคุมให้ตั้งอยู่ตรงนี้ ไม่ประพฤติปฏิบัติ ไม่แสวงหา ไม่ดิ้นรนเกินกว่านี้ แค่ปัจจัยสี่ ฉันอาหารมื้อเดียว นอกนั้นก็ปานะมัต ปานะบ้าง น้ำปานะ น้ำปานะบ้าง ปานะมัตบ้าง ไม่มีหน้าที่ไปแสวงหาทรัพย์ ไม่มีหน้าที่ไปพอกพูนทรัพย์ <coughs> ไม่มีหน้าที่ไปพอกพูนอำนาจ ไปแสวงหาอำนาจ เพราะการแสวงหาทรัพย์ การแสวงหาอำนาจ ถ้าปล่อยให้เป็นอิสระเมื่อไหร่ก็เหมือนชาวบ้านเขาจะแข่งขันกัน ในที่สุดก็ทะเลาะกัน เรื่องราวจึงล้นโรงล้นศาล คุกตารางก็แน่นไปหมด เราระบบระเบียบอะไรก็เชื่อถือไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้เลย เพราะกิเลสของคนเรามันหนาขึ้น ราคะโทสะโมหะมันหนาขึ้น หนาขึ้น พวกเขาพอกพูนราคะโทสะโมหะ แต่พวกพระเรา พวกนักบวชเรา พวกสมณะเรา ชื่อว่าสมณะ ชื่อว่าสมณะนี่ มีหน้าที่ขจัดราคะโทสะโมหะอย่างเดียว มีหน้าที่ควบคุมราคะโทสะโมหะ ควบคุมความรู้สึกนึกคิดทุกอย่าง ฝึกควบคุมอยู่นั่นแหละ ฝึกควบคุมอยู่นั่นแหละ ด้วยคำบริกรรมภาวนาพุทโธ พุทโธอยู่เฉพาะหน้าเนี่ย ใครๆ ก็รู้ เมื่อบวชเข้ามาก็รู้ เพราะเขาบอกสอนกันมานานแล้ว ท่านบอกสอนกันมานาน หลักการปฏิบัติ แค่มีแต่พุทโธอยู่เฉพาะหน้าเราเนี่ย อยู่ในจิตของเราเนี่ย หน้าที่ของเรา การงานของเรา อาชีพของเรา ส่วนระเบียบวินัยก็แค่ปัจจัยสี่มีครบเท่านั้นแหละ มีพออยู่ได้ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้บริบูรณ์ หน้าที่ของเราไม่ใช่ไปแข่งขันกับพวกชาวบ้าน ก็ไปแข่งมีทรัพย์มาก มีอำนาจมาก นั่นเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา หน้าที่ของพวกโยม เขาเรียกโลกิยวิสัย โลกิยวิสัย พวกมีกิเลสหนาอยู่ พวกเขายังไม่สนใจในการ ไม่น้อมมาทางธรรมะ มันเป็นเรื่องของเขา ปล่อยเขาไปก่อน ถึงเวลาเขาจะมีโอกาสอะไรเขาจะมาเอง ส่วนพวกเรามาเต็มๆ แล้ว พวกเราจะต้องเคารพธรรมะ เราจะต้องเคารพหน้าที่ของเรา เพราะเราเป็นเชื้อสายของศากยวงศ์ เราจะมาปล่อยมีเรื่องมีราวเหมือนชาวโลกเขา ทางโลกเขา มันไม่ถูกต้อง มันผิดพลาดมากมายมหันต์ ผิดมหันต์ มหันต์ เพราะกิเลสของเราจะพอกพูนขึ้น แทนที่เราจะมาฝึก แทนที่เราจะควบคุมราคะโทสะของเราให้สงบนิ่ง ให้จิตเป็นสมาธิ เรากลับปล่อยให้ไหลไปตามทางโลกเขา ตามโลกิยะเขา ไหลไปตามความมักมาก ความโลภอยากได้ อยากดี อยากมี <coughs> อยากมีทรัพย์มาก อยากมีอำนาจ <coughs> นี่มันเป็นตัวทำลายความสงบและความสุข ทำลายพระพุทธศาสนา พุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์ ศาสตร์แห่งความรู้ พุทธศาสตร์ ศาสนาก็คือความเชื่อ เหมือนก็ทั้งแค่เป็นชื่อเฉยๆ ศาสนา ศาสนา แต่ความหมายจริงๆ อยู่ที่พุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์ หลักการแห่งความรู้ หลักแห่งความรู้ ศูนย์กลางแห่งความรู้ ซึ่งมีสิ่งที่จะให้เราศึกษาเรียนรู้มากมายรอบตัวเรา ตั้งแต่ผิวกายของเราออกไป เราอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ นั่งอยู่ไหนนอนอยู่ไหนก็ตามแต่ รอบตัวเรา สิ่งที่ให้โทษมีมากเป็นอเนกอนันต์รอบตัวเรา สิ่งที่ให้โทษก็เป็นทุกข์ มีมหันตโทษ มหันตทุกข์มีมากเป็นอเนกรอบตัวเราเนี่ย กว้างออกไปทางโลก โทษก็มีมาก ประโยชน์ก็มีมาก อยู่ที่เราจะมีความสามารถจำแนกแยกแยะ เอาคุณอะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์ได้มากได้น้อยแค่ไหน เนี่ยหน้าที่ของเราจะต้องฝึกสำรวมระวังเพื่อจำแนกแยกแยะอะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์ หน้าที่โดยตรงของพวกพระเรา หน้าตรงของพวกสมณะเรา พวกนักบวชเราจะต้องศึกษา ต้องทำหน้าที่ของเราให้บริบูรณ์ ส่วนเอกลาภส่วนทรัพย์นั้นเป็นเรื่องเล็กมาก มันเป็นเรื่องของทางโลกเขา เขาแย่งกัน เขาทะเลาะเบาะแว้งกัน มีเรื่องมีราวล้นโรงล้นศาลอยู่ คุกตารางกันแน่นไปหมด เพราะอะไร ก็เพราะทรัพย์เนี่ย เพราะเงินเนี่ย เพราะชื่อเสียง เพราะยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย เพราะอำนาจเนี่ย เพราะทรัพย์หนึ่งอำนาจเนี่ย <coughs> แข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน ทุกสถานทุกการทุกเวลาเลย ตรวจสอบตรงไหน ฟังข่าวตรงไหน มันก็หมดความเชื่อถือหมด แล้วศาสนาพุทธเราหาหลัก หาแก่น หาที่พึ่ง หาที่อาศัยนั่นแทบไม่มีเลย มันจบได้แล้ว โลกมันไปไกลแล้ว ไม่มีใครเอาอยู่แล้ว มีแต่ข่าวเลวข่าวร้าย ข่าวดีไม่มีแล้ว มีแต่ข่าวเลวข่าวร้าย ข่าวเลวข่าวร้ายจะหนักขึ้นไปเรื่อย หนักหน้าไปเรื่อย หนักหน้าไปเรื่อย ทวีคูณขึ้นไป จนกระทั่งเดือดพล่านกัน ไม่มีใครเอาอยู่ เพราะไม่มีอุบายอะไรเลย ยังไม่เห็นเทคนิค ไม่เห็นอุบาย ไม่เห็นเคล็ดอะไร ไม่มีใครแสดงความสามารถอะไรออกมาให้เห็น ว่านี่ เพียรแก้ เพียรปรับปรุง เพียรแก้ไข เปลี่ยนแปลง ไม่มีทางโลกครับ อย่าหวังว่าจะมี มีแต่ทางธรรมะเราเนี่ยพอจะมีโอกาสบ้าง เพราะมีแต่ธรรมะอย่างนี้จะแก้ได้ จะเอาความรู้ความสามารถทางโลกไปแก้กัน มันแก้ไม่ได้ทุกวันนี้ เพราะมันรู้กันหมดไง มันมีแต่ความรู้กันหมด มีแต่เก่งๆ ทั้งนั้นเลย ความสามารถสูงมาก ผลสุดท้าย ถึงระดับหนึ่งก็ไปไม่เป็น <coughs> เพราะความโลภมันล้น มันเต็มนะ ครอบงำไปหมด <coughs> ผลสุดท้ายก็มีแต่ทะเลาะกัน ทะเลาะกันรุนแรงขึ้น รุนแรงขึ้น ก็ใช้อาวุธกัน เข่นฆ่ากัน อย่างทุกวันนี้ มีแต่ความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ศาสนาพุทธเรายังมีหลัก ยังมีอุบายวิธีแก้ไขอยู่ <coughs> วิธีแก้ไขถ้าหากว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้น เช่นต่อหน้าต่อตาหรือในอาวาสของเรา หรือในบ้านของเรา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น มีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ถูกต้องปรองดอง มีเหตุอะไรก็ตามแต่ ทำให้เป็นทุกข์เป็นเดือดร้อน มีคนบาดเจ็บอยู่ นอนบาดเจ็บ ทรมานอยู่ ครวญครางอยู่ เราต้องหยุดงานหยุดหมด งานทุกอย่างต้องหยุดหมด เราหันมาช่วยกัน เราต้องหันมาช่วยกัน ต้องหยุดหมดเลย งานภายนอกภายในต้องหยุดหมด เพราะคนกำลังทุกข์อยู่ กำลังทรมานอยู่ เพราะภายในบ้านในครอบครัวในอาวาสมีปัญหาอยู่ ทะเลาะกันเบาะแว้งไม่ถูกต้องปรองดองกัน มันมีความเห็นผิดกัน ความเห็นไม่ตรงกัน จะอะไรก็ตามแต่ เราก็ต้องหยุดการข้างนอกหมด เพราะเป็นบ้านของเราไง เราต้องหันมาแก้ภายในบ้านของเราให้เข้าที่เข้าทาง ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สบายใจกันทุกคนแล้ว เราจะไปเที่ยวไหนก็ได้ นี่หลักการที่ถูกต้อง นี่หลักธรรม หลักธรรมที่ถูกต้องเที่ยงตรง เราเป็นธรรมะ เราฝ่ายธรรมะล้วนๆ เราจะต้องเอาธรรมะมาแก้โดยตรง โดยด่วน โดยด่วนเลย ต้องงดทุกอย่างหมด มันไม่มีอะไร มันไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลย งานภายนอกวัดเราเนี่ย เพราะเราจะเอาอะไรไปเสนอล่ะ เราจะเอาความสามารถอะไรไปเสนอ ไปแสดง เราจะเอาบุญวาสนาบารมีอะไรไปให้คนอื่นเขามีความสุข ได้ประโยชน์และความสุข เราจะเอาความสามารถไหน ในเมื่อภายในบ้านเรา ภายในอาวาสของเราวุ่นวายสับสนอยู่ เราต้องหยุดหมด ยิ่งมีคนเจ็บคนป่วยอยู่ ยิ่งเป็นผู้มีพระคุณสูงที่สุดในโลก นอนเจ็บป่วยอยู่ รอเวลาสุดท้ายของชีวิต เรายิ่งต้องหยุดหมดเลย รวบรวมพวกที่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พวกที่เห็นทางเดียวกัน ทำจิตสงบอย่างเดียว งานภายในวัดก็ต้องหยุดหมด เพราะมันสร้างทำไมเรา ในเมื่อสร้างไปพัฒนาทำไมเรา เพราะพัฒนาแล้วมันอยู่กันสงบเป็นสุข มันก็ควรทำอยู่ มันจะต้องหยุดก่อน เพื่อมาแก้จุดใดจุดหนึ่งให้มันจบลงก่อน เมื่อแก้แล้วได้แล้วสงบเป็นสุขเรียบได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วจะทำอะไรก็ทำตอนนี้ นี่มันจึงจะถูกต้องตามหลักธรรม นี่รวบรวมผู้ที่มีน้ำหนึ่งใจเดียว พวกที่เห็นทางเดียวกัน พวกที่มีใจรัก ในครอบครัวเดียวกัน ในอาวาส มีความรักในอาวาส มีความรักหมู่คณะ มีน้ำใสใจจริง รวบรวมมา ทำความเพียร ทำจิตสงบ ทำจิตสงบอย่างเดียว ทำจิตนิ่งอย่างเดียว อย่าไปเอาเรื่องใครมาทั้งสิ้น อย่าไปเอาเรื่องอะไรทั้งสิ้น ถ้ามัวแต่โทษกันอยู่ โทษนั่นโทษนี่ บ่นนั่นบ่นนี่ เรื่องมันจะบานปลายไป ไม่มีจบ ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องจะไม่มีจบ เรื่องจะขยายตัวไปเรื่อย หาขอบหาเขตไม่มี จนกระทั่งบ้านแตกสลายขาด สมควรนะ เราขณะที่ยังแข็งแรงอยู่ มีสติมีปัญญาบริบูรณ์อยู่ ครบอาการ 32 อยู่ เราจะปล่อยให้เหตุการณ์ที่พอจะแก้ไขกันได้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันได้ พอทำได้ เราก็ต้องรีบสละ ต้องรีบแก้ไขทันทีเลย เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของเสาหลักของเราไง เสาหลักของเราเนี่ย นอนอยู่หรือนั่งอยู่ก็ตามแต่ เมื่อแก่ชราแล้ว หรือมีอาพาธหนัก ท่านจะทรมานมาก ทรมานมาก พระอรหันต์ก็ทรมาน พระพุทธเจ้าก็ทรงทรมาน สมัยหนึ่งพระองค์ทรงอาพาธที่ปวดพระเศียรแรงมาก พระองค์ก็ทรมานมาก ลืมอะไรไปหมด ในประวัติมันมีเนี่ย ในพระไตรปิฎกมีเนี่ย เกี่ยวกับเมืองกรุงกบิลพัสดุ์เนี่ย พระองค์ลืมไปหมดเลย เพราะปวดเศียร เพราะปวดพระเศียรอยู่ รุนแรงมาก พอหายปวดพระเศียรเท่านั้นแหละ จึงรู้ข่าว รู้ข่าวว่าบ้านเมืองก็ย่อยยับ ถูกข้าศึกไปทำลายร่าง มีหลายครั้งอยู่ที่พระองค์ทรงประชวร ครั้งหนึ่งก็ที่พระบาท พระองค์ก็ทรงทรมานมาก ไม่ทรมานยังไงแล้ว <coughs> ก็เห็นอยู่เหมือนเรา จิตเป็นพระอรหันต์ จิตจะนิ่งเป็นแก้วใสอยู่ตลอด ไม่มีสะเทือน ไม่ว่าอยู่ท่ามกลางอะไร แต่ร่างกายที่จิตยังอาศัยอยู่ จิตยังไม่ออกจากร่าง จิตพระอรหันต์ยังไม่ออกจากร่าง ยังอาศัยร่างอยู่ ร่างไปยืนอยู่ในกองไฟ เราจะทรมานมาก ทรมานมากมาก นี่เหมือนกัน ท่านจะทรมานมาก ไหนทรมานร่างกาย ไหนทรมานหู หูก็ได้ยิน เขาลืมตาได้ ลืมตามาก็เห็นสภาพหน้าตาของลูกศิษย์ลูกหาภายในอาวาสของท่าน ท่านก็จะเห็นหมด ท่านก็จะเศร้าหมองอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกของท่าน แต่จิตของท่านก็จะผ่องแผ้วอยู่ ไม่มีอะไรไปกระทบกระเทือนในจิตของท่านกวัดแกว่งได้ เราไม่ควรทำลายชื่อเสียงของท่าน ท่านกว่าท่านจะสร้างชื่อเสียง กว่าท่านจะสร้างที่อยู่อาศัย กว่าจะสามารถทำให้ลูกศิษย์ได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์พูนสุขจริงๆ เลอเลิศจริงๆ ควรจะตอบแทนคุณของท่านบ้าง ควรจะหันมาเลิกเกี่ยวข้องภายนอกนะ ภายนอกโดยเด็ดขาด โดยด่วน โดยเด็ดขาด โดยด่วน หันมาเอาใจใส่มาแก้ไขเพื่อหลวงปู่ครูอาจารย์ ซึ่งกำลังทรมานอยู่ ท่านทรมานจริงๆ โดยด่วนที่สุดที่สุดเลย อ้างนั่นอ้างนี่ไม่ได้เด็ดขาดเลย อ้างได้อยู่ แต่ว่ากรรมนั่นมันอัศจรรย์มาก กรรมที่จะให้ผลตามมาที่เราปล่อยปละละเลยต่อหน้าต่อตาเรา ทั้งที่ท่านเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดในโลก แต่เราก็ปล่อยปละละเลย เราก็จะห่างไกลจากพระคุณเหล่านั้น เราจะห่างไกลออกจากคุณ เมื่อห่างไกลออกจากคุณก็ไปสู่อกุศล อกุศล คือให้ผลเป็นทุกข์เป็นโทษไปตามลำดับไป ชื่อเสียงของเรานับแต่วันจะจืดจางลง จืดจางลง บั้นปลายชีวิตจะอับเฉาเศร้าหมองมาก ต้องยกเลิกหมด ภารกิจภายนอกยกเลิกหมด มันไม่มีคุณอะไร ไม่ได้มีคุณอะไรต่อตัวเราและก็ต่อวัด ต่ออาวาส แม้แต่นิดเดียว ตราบใดที่ยังเละอยู่ ยังมุ่นอยู่ ยังไม่หาระเบียบ ยังหาระเบียบไม่ได้ จัดระเบียบไม่ได้ ต้องหันมาจัดระเบียบให้เรียบร้อย แล้วจะไปไหนก็ไป นี่แหละหลักธรรม มีรวมหมู่ รวมพวกที่หัวใจมาทางเดียวกัน รวมกันแล้วทำจิตเป็นหนึ่งอย่างเดียว พุทโธ พุทโธ พุทโธอย่างเดียว ขอให้วัดเราสงบเป็นสุข ขอให้วัดเราสงบเป็นสุข มันสู้การฝึกจิตไม่ได้ สู้การรวมพลังจิตเป็นหนึ่งไม่ได้ มึงจะคิดการยังไงก็ตาม แต่จะเป็นอมนุษย์ประเภทโลกไหนก็ตาม แต่มันสู้การฝึกจิตไม่ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรมาสู้การฝึกจิตของภิกษุเราได้ ขณะที่เรายังมีหลวงปู่ครูอาจารย์เป็นหลักอยู่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ รีบโดยด่วน ทำจิตนิ่งกัน ทำจิตสงบ อย่าคิดเรื่องอะไรทั้งสิ้น เพียรหักห้ามความคิดต่างๆ ให้มันอยู่กับพุทโธเสมอ อารมณ์นิ่งเสมอ แล้วก็อธิษฐานไปเรื่อย ช่วยกันอธิษฐานไปเรื่อย ขอให้วัดสงบเป็นสุข ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกท่าน น้อมจิตน้อมใจมารวมเป็นหนึ่ง เพื่อหลวงปู่ครูอาจารย์ ท่านจะได้มีชีวิตอยู่ ขณะที่มีชีวิตอยู่ ท่านจะได้สบาย ท่านจะรู้สึกสบายตา สบายใจของท่านบ้าง ท่านจะรู้สึกสบายใจบ้าง สบายตาบ้าง เมื่อละจากโลกนี้ไป ท่านก็จะละได้อย่างมีเกียรติ มีหน้ามีตา ถ้าขืนปล่อยแบบนี้ พวกเราเชื่อว่าเราทำลายเกียรติศักดิ์ศรีของหลวงปู่ครูอาจารย์ตรงๆ เลย มันสมควรหรือเปล่า เราเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่ง เราเป็นลูกผู้ชายชาตรีคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในสถานะที่คนเคารพนับถือมาก คือเป็นผู้ทรงศีลและประพฤติธรรม แต่เราจะทรงศีลมากน้อยแค่ไหน จะประพฤติธรรมตั้งอยู่ในธรรมมากน้อยแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันก็ชี้ชัดแล้วว่าศีลธรรมของเราเนี่ยมันก็ยังอ่อนแออยู่ ยังมาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ทำให้อาวาสเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ได้ หรือคล้อยๆ ตามให้กัน อ่อนๆ ให้อ่อนตามกันบ้างก็ไม่ได้ ไม่สามารถหย่อนให้กันบ้างได้ เราต้องสามารถหย่อนให้กันได้บ้าง ตึงให้กันบ้างได้บ้าง เพราะเงินมันไม่มีค่าอะไร ถ้ามีค่าจริงโลกก็ต้องสงบเป็นสุข นี่โลกมันเข่นฆ่ากันเพราะเงิน ใครได้เงินมามีเงินมากก็จะเป็นทุกข์มาก มันจะกระวนกระวาย มันจะวุ่นวายอยู่ในหัวใจของคนเราน่ะ มันมีเรื่องต้องพูดคุยกันมาก เรื่องเงิน เรื่องทรัพย์ เรื่องยศนี่ เรื่องยศที่ยิ่งรุนแรงเข้าไปอีก เรื่องอำนาจในการบริหารจัดการยิ่งทุเรศเข้าไปอีก ต้องรีบบริหารจัดการโดยด่วน อย่าเห็นภารกิจภายนอกสำคัญกว่าภายในนะ เพราะพ่อแม่ครูอาจารย์ซึ่งหาได้ยากที่สุดในโลก กว่าจะเจอ กว่าจะได้อยู่ใกล้ชิด กว่าจะได้อยู่ใกล้ชิดท่าน การได้อยู่ใกล้ชิดท่าน แม้แต่ชั่วระยะแป๊บเดียวประเดี๋ยวประดาว ที่เขากล่าวไว้ว่าช้างกระดุกกระดิกหูงูแลบลิ้น จะมีคุณมาก ถ้าเราศรัทธา ถ้าเราเคารพเลื่อมใสศรัทธาท่านก็จะเป็นคุณแก่เรา ติดอยู่ในสันดานของเรา ติดอยู่ในหัวใจของเราเนี่ย จิตของเราจะถูกปลูกฝังด้วยสิ่งอันประเสริฐเลิศล้ำเลย เงินเนี่ยเขาฆ่ากันเพราะเงิน ทำลายกันโลกทั้งโลกมันอยู่ไม่ได้ เดือดร้อนหนักหนาสาหัสไร้ค่าทุกวันเนี่ยเพราะเงิน ศักดิ์ศรีเกียรติยศศักดิ์ศรีอะไรฉิบหายหมดเพราะเงิน ศาสนาพุทธเราฉิบหาย ศาสนาพุทธของเราเสื่อมลงมาก ต่ำลงมากก็เพราะเงินกับยศอำนาจ อำนาจ ถ้าหันมาทางธรรมดูสิ วัดวาอารามจะอุดมสมบูรณ์เป็นสุขมาก แล้วชาวบ้านที่มาเคารพเลื่อมใสศรัทธาก็จะอยู่กันเป็นสุขมาก อุดมสมบูรณ์มาก โลกประเทศไทยของเราก็จะอุดมสมบูรณ์มาก อยู่กันเป็นสุขมาก สงบเป็นสุขมาก รีบโดยด่วน ปล่อยช้าไม่ได้ เพราะทำลายเกียรติยศชื่อเสียงหลวงปู่ครูอาจารย์ ซึ่งเป็นบุรุษที่เป็นบุคคลที่ประเสริฐสูงสุดแต่ละยุคแต่ละยุค